เกกลากไปไทยลากมากก็ยินดีหมดว่าจะมีคนจ้างคนหา นะครับบ่ได้เรียกบ่ได้ว่าจะได้รับโอกาสจากไผเฮากับไป ราคาที่สามารถเลี้ยงเกียร์ลูกน้องได้เฮากับไปแอนก็คือกันเนาะ กับส่วนหนึ่งก็ต้องบริหารจัดการวางแผนให้เพิ่นเช่นเดียวกันในการรับงานอีหยังต่างๆ นะครับแต่ว่า พ่อตาประเด็นคือพ่อตาผู้จัดเพิ่นออกมาแบบนี้เนาะ แฟนคลับเฮาก็เกิดความบ่พอใจว่าเฮ็ดให้ศิลปินแบบ ดู หมดราคา นะครับซุ่มเหยียบ ก็ได้โอกาสช่วยเข้ามาเหยียบ คำว่าเหยียบนี่คือคอมผมก็เลยมาเอ๊ะ นี่แหละที่แรกผมก็ บ่ทันได้เคลื่อนไหวอีหยังเด้ผมก็คือผมก็ให้เกียรติทุกคนเนาะเฮาก็ให้เวลากันอยู่เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องเงินค่าตรงค่าโตค่าอีหยังกันจังซี่เฮาก็ยืดหยุ่นเวลาก็เฮาก็เห็นอยู่เฮาก็ฮู้อยู่ว่ามันเกิดอีหยังขึ้นกับทางผู้จัดเพิ่น นะครับ ประเด็นหนึ่งก็คือผู้จัดเป็นขาดทุนนั่นล่ะผมพ่อผมยกให้เพิ่นไลฟ์ขายไลฟ์สดเองผมก็คิดว่าคันเพิ่นขายได้มันก็สิซอยเพิ่นจากหนักกลายเป็นเบาแต่การสื่อสารของเพิ่นด้วยความว่าเพิ่นอาจสิบ่ทันได้เข้าใจหรือรู้ใจแฟนคลับเฮาสื่อสารออกมาแบบนั้น มันก็เลยเกิดเป็นดราม่าขึ้น นะครับ นี่ล่ะก็บ่มีหยังบัดนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิดของใจเกินร้อยก็ต้องดำเนินไปคือเก่าได้บัดนี้เพราะว่าชีวิตผมต้องเดินหน้า นะครับกลุ่มปิดใจเกินร้อยเหมาเดือนพฤศจิกายนผมเปิดกลุ่มแล้วเด้อพี่น้องหลายคนที่รอคอยเนาะเพอเมื่อกี้เขาจะรออยู่เพราะว่าเปิดทางให้ทางผู้จัดเพิ่นได้ขายในส่วนของคอนเสิร์ตนั่นก่อนแต่ว่าเพิ่นบอกสิขาย เพิ่นออกสิ on air วันที่8ที่9เนาะผมก็รอมาแต่ว่าอันนี้คือผม คือมันผ่านวันที่8ที่9มาแล้วผมก็เลยเฮาก็สิได้ต้องดำเนินงานในส่วนของหมอลำใจเกินร้อยเฮาคือเก่าเพราะเฮาก็เดินสายปกติเนาะคิวงานก็อัปเดตทางเพจนะครับกะพี่น้องสิได้เบิ่งไลฟ์สดวันที่11แล้วก็วันที่เท่าใดอีกอ่ะ3 EP สำหรับเดือนนี้นะครับก็357 บาทเหมาเดือนพฤศจิกายนนะครับผมเองผมก็ต้องเดินหน้าคือกันนะครับผมเข้าใจเห็นใจเข้าใจความรู้สึกทุกๆคนแต่ว่าทุกคนมันต้องเดินหน้าต้องมีวิธีการในการแก้ปัญหาที่มันบ่ต้องไปเบียดเบียนหรือเฮ็ดให้ผู้อื่น เสียหายนะครับผมเห็นใจแล้วผมก็ซอยทุกๆคนซอยทุกๆด้านที่สามารถซอยได้กับ คนคนหนึ่งนะครับฉะนั้นก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาซอยกันแล้วก็เป็นกำลังใจกันคือเก่านะครับแล้วก็อย่ามองว่า หมู่ผมลืมกำพืดหรือบ่ฮู้จักเจ้าของนะครับ คือประเด็นน่ะมันคนละเรื่องกันนะฮะผมย้ำอีกรอบนึงประเด็นคือมันคนละเรื่อง บางคอมเมนต์ในไลน์แรงแห้งพี่น้องบ่ฟังหน้าฟังหลังแหละได้โอกาสคิดว่าเขาล่มแล้วพร้อมเหยียบเลย บ่ฮู้ที่ไปที่มานะฮะ บ่ฮู้ที่ไปที่มาแล้วได้โอกาส พร้อมที่สิเหยียบเลย หาคำเว้าที่มันรุนแรงที่มันแทงใจกันบ่ดีดอก พี่น้องบ่ดีกับตัวเองพร้อมเชื่อผม บ่ดีกับผู้อื่นล่ะสุดท้ายมันก็บ่ดีกับตัวเฮา ผมเชื่อแบบนั้น และก็อยากให้พี่น้องเชื่อผมเด้อมันแม่นอีหลีเด้คนเฮามันบ่ลื่นกันดอก มันมีโอกาสผิดพลาดกันหมดทุกคน แต่อันนี้ก็ ผิดพลาดนะครับทั้งผู้จัดทั้งด้วยเอียงเหตุผลเอียงก็ตามแต่ละแต่มันผ่านมาแล้ว ซึ่งมันก็บ่ประสบความสำเร็จนะครับ มันก็เป็นความผิดพลาดเป็นบทเรียนให้ทั้งผู้จัดเป็นบทเรียนให้ทั้งศิลปินนะครับ อันนี้ เฮาก็ได้แค่ยอมรับ เพราะว่ามันกลับไปแก้หยังบ่ได้แล้ว แล้วก็หาวิธีแก้ปัญหาเดินหน้าต่อไป ผมก็สิเดินหน้าของผมต่อไปแอนแล้วก็ต้องทำงานของเราไปนะครับ ทุกคนต้องหาวิธีจัดการตัวเองนะครับ เพราะว่าเฮาก็ซอยกันเฮาก็ทำหน้าที่ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดแล้ว